สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายวันนี้จะพามาเก็บ ถั่วแฮ เพื่อนๆรู้จักไหมคะ ถั่วแฮหรือถั่วแระนะคะอีสานเรียกว่าถั่วแฮนะคะ ผัก พื้นบ้านอีสานนะคะนี่ค่ะ ลูกก็จะเป็นแบบนี้นี่คือแก่ลูกแก่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะสามารถเอาไปเพาะได้เลยนะคะ ผักพื้นบ้านอีสานนี่เขาไว้กินกับ เขาเอาไว้กินกับเมี่ยงนะคะตำเมี่ยงนะคะ ตำเมี่ยงข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็ จิ้มน้ำพริกปลาร้าก็อร่อยนะคะ มันเป็นผัก พื้นบ้านนะคะผักพื้นบ้านนี่ลูกของเขาจะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็เมล็ดแก่จะเป็นแบบนี้ เนี่ยเมล็ดแก่นี้เราไปขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ เนี่ยไปปลูกได้เลยนะ ส่วนใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบก็จะเป็นแบบ ขนๆนิดนึงนะคะ เนี่ยเป็นขนๆแบบแต่ว่ามันไม่ได้มันนุ่มๆนะคะ ใบเล็กๆยาวๆแบบนี้นะคะส่วนลำต้นก็ นี่ค่ะลำต้นอันนี้คือปีแรกนะคะ อันนี้คือ ปีแรกนะ ปลูกปีแรกแล้วเพิ่งจะได้เก็บกินประมาณ3ครั้งอันนี้ตามมาเก็บครั้งที่3นะคะ <laughs> เพื่อนๆจ้ะที่อื่นไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะแต่ที่อีสานเรียกว่าถั่วแห่นะคะ นี่ค่ะ ดอกก็จะออกสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ ส่วนดอกก็จะเป็นสีเหลือง นี่ค่ะ สีเหลืองลำต้นก็ยังไม่โตนะคะเพราะว่า เพิ่งปีแรกนะคะปีแรกนะ เนี่ย ลูกก็จะมีออกลูกให้กินทั้งปีนะคะก็จะมีลูกให้กินตลอดนะคะพอหมดรุ่นก็จะขึ้นมาใหม่เพราะว่า เขาก็จะมีดอกขึ้นมาใหม่ เนี่ยเห็นไหมเต็มเลยเนี่ยค่ะก็จะเป็นช่อๆช่อๆแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ ช่อๆช่อๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเต็มไปหมดเลย ดกมากคือนี่ ต่ายก็มาเก็บ3รอบแล้ว <laughs> มาเก็บ3รอบแล้วนะคะนี่คือรอบที่3นะคะ ทุกคน เผื่อพี่น้องท่านไหนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ก็ นี่ค่ะ มันเป็นผักพื้นบ้านนะคะผักพื้นบ้าน แก่แล้วก็ ไปขยายพันธุ์ได้นะคะ เนี่ยข้างนี้ก็มีเต็มเลย นี่ค่ะ เห็นไหม ก็จะเป็นลูกแบบนี้ เดี๋ยวจะแกะเมล็ดให้ดู ว่าเมล็ดข้างในมันเป็นแบบไหน นี่ค่ะ มันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันก็จะโตของมันไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยข้างในมันจะเป็น เมล็ด กินได้นะ บางคนก็ชอบแกะ บางคนก็ชอบแกะเมล็ดกินนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตนะคะ แป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะ แต่แกะออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ เมล็ดของมัน แต่ว่าบางพื้นที่มันก็จะลูกลายๆใหญ่ๆนิดหนึ่งนะคะ อันนี้มันเป็นที่ดินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ดินหรือเปล่า นะคะ เนี่ยลูกกินได้เลย เม็ดมันกินได้นะ แม่บ้านเขาคุยกัน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ